ไปพูดถึงเรื่องราวของอาจารย์โอมดีกว่า คือตุ๊กตาจะบอกว่าคุณผู้ชมใครอาจจะไม่เชื่อในเรื่องนี้
เออ
หรือว่าแต่ตุ๊กตามั่นใจว่าแฟนของชีวิตเชื่อ
ครับ
เหมือนที่ตุ๊กตาเชื่อ คุณผู้ชมสาบานให้ตายตุ๊กตาเนี่ยตั้งแต่ เขาเรียกว่าเช่าบูชากำไลกับอาจารย์โอมมา นานแล้วนะ
อืม
ก็ปีหนึ่งแล้ว
สีไหนฮะสีเงินใช่ไหมฮะอัน
สีเงินและสีทอง
อ่า
ตุ๊กตาเนี่ยเป็นคนที่ใส่แล้วจะบอกว่าไม่รู้นะสีทองคนอื่นใส่แล้วขุ่นแต่ก็ใส่ไม่ขุ่นแล้วก็ใส่มาตลอดจะปีนึงแล้วไม่เคยถอดนะคะนอกจากบางทีอาบน้ำจะถอดบางทีก็ใส่อาบไปเลย
ฮะ แล้วเป็นยังไงอ่ะ
ชีวิตเนี่ยมันดีขึ้น
เหมือนมันคล่องตัวมากขึ้น
มันคล่องตัวมากขึ้น มันมีโอกาสดีๆมากขึ้นแล้วก็มันมีเงินได้ผ่านมือไปแล้วออกไปเลยอย่างเงี้ยมากขึ้นเมื่อก่อนจะไม่มีผ่านเข้ามาให้ออกไปเลย
อืม ฮะ ฮะ
อย่างเงี้ยจะต้องควักของตัวเอง
เมื่อก่อนส่วนใหญ่จะควักของตัวเองออกไป
ใช่อันนี้ผ่านมาถึงแม้จะไม่ได้เข้าเราแต่ก็คือมีจ่ายออกไปเพราะฉะนั้น
ก็คล่องตัวขึ้นอืม
เนี่ยมันจะมีพิธีต่างๆของอาจารย์โอมเนี่ยซึ่งตันเลือกแล้วว่าถ้าอาจารย์โอมเป็นสายดำ
ครับ อืม
เป็นสายดำทำของทำเสน่ห์ยาแฝดอะไรเงี้ยตาก็จะไม่เชิญมาเป็นวิทยากรแต่อาจารย์โอมเนี่ยเป็นสายขาวก็คือทำ
เออ อืม เห็นบอกว่าใครโดนของมานี่แก้ให้
รับแก้ผู้ชมใครโดนของนะอาจารย์โอมถอนให้ฟรีไม่เอาตังค์นะ
โอ
ไม่เอาตังค์นะถ้าคุณโดนของมานะ
้ อืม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 
แต่อาจารย์โอมเนี่ยยังมีพิธีกรรมต่างๆอีกมากมายนะคะ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการทำตะกรุดอาจารย์โอมบอกว่าตะกรุดเนี่ยอาจารย์โอมทำเนี่ยให้ชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โห
อืม
ชาวต่างชาติมาขอเช่าเท่าไหร่นะคะ
ก็มีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นนะครับหลักหลายๆ
ค่ะ
อืม
หมื่นแต่จริงๆแล้วอยากให้พวกเรารู้นะครับว่าเราต้องถือสิทธิ์ของความเป็นคนไทยนะ
ครับ
คนไทยเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับมาถึงที่มาเห็นของจริงแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้แล้วก็
อันนี้ ครับ
นี่ที่เราในภาพที่เราเห็น
นี่
ค่ะ
นี่คือ
คือหนังเสือจริง
หนังเสือแท้ๆ
หนังเสือแท้ๆที่
อาจารย์โอมไม่ได้ไปฆ่ามาจากประเทศไทยนะคะไปซื้อมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นอย่ามาว่าใครที่อนุรักษ์สัตว์ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ต่างประเทศนะคะ
ๆอ่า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 เข้าใจเข้าใจ
การทำตะกรุดหนังเสือเนี่ยต้องใช้นะครับหนังเสือที่เขาตายโดยธรรมชาตินะครับ
ตัวเท่าไหร่นะคะอาจารย์โอม
ครับ
เป็นหลักแสนครับ
ก็คือว่าซื้อรถได้คันหนึ่งอะค่ะจบไหมคะ
คือตัวนี้เนี่ยคือไม่ได้ไปยิงมันหรือว่าไป ฆ่ามัน
No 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 ไม่
แล้วอย่างหนึ่งนะครับเป็นหนังเสือที่ผมใช้นั่งทับแล้วก็ทำพิธีกรรมมาร่วมปีนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหนังตะกรุดหนังเสือแท้ๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เมื่อทำตะกรุดนะครับหรือวัตถุมงคลใดจะมีอานุภาพของบารมี
ตายโดยธรรมชาติ ครับ อ
นะครับเวลาที่คนืใช้แล้วเนี่ยจะชนะคน
ม ครับ
นะครับเวลาที่เราทำงานเราอยากได้เงินเราก็เอาเงินมาจานเป็นอักขระที่เรียกเงินเรียกทอง
ครับ
แล้วก็พันก็ม้วนเข้าไปนะครับเขียนแต่
อืม
อันนี้เป็นคาถา
ว่าจริงๆแล้วคนเรามีเงินมีอำนาจแล้วต้องมีเมตตาด้วย
ใช
ผมว่าเขียนยัน
่
อ๋อ
เรื่องของเมตตามหานิยมนะครับแต่ต้องแอบใส่เสน่ห์ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วคนเรานะเสน่ห์คนรักเนี่ยก็ต้องดีนะครับ
ครับ
เออ
การงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องดีนะครับเงินทองก็ต้องมีเพราะฉะนั้นตะกรุดนะครับพยัคฆามหามนตราจริงผมอยากจะเรียกว่าตะกรุดเสือนอนกินนะเ
อืม
เอ
พราะคนที่
อืม
อ
ได้ไปแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะดอกนี้เนี่ยจะเป็นดอกที่เบอร์23เนี่ยนะครับเป็นดอกแรกของโลกเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
เจ้าของนั่งอยู่ข้างๆผมเองนะ
เออ
อืม
ครับจะลงยันนะครับพันสายสิญจน์เอาไว้ให้ประจุพลังปลุกเสกในคืนวันเสาร์ห้า
โอ้ที่เราได้ยินเสือนอนกินเสือนอนกินก็คืออย่างนี้นี่เอง
ใช่เนี่ยแหละครับดอกนี้แล้วก็วางอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้
อ๋
นะครับ
ใช
อก็คือตรงนี้ที่อยู่
่
ใช่ครับ
ข้างหน้าเราอันนี้
เป็นเลขมงคลครับขนาด9คูณ9เซนติเมตรนะเพราะฉะนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
มีทั้งเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความขลังมีเงินทองมีเสน่ห์และมีโภคทรัพย์นะครับ
อันนี้เห็นบอกว่ามีซีรีส์ไว้เลยว่า
อืม
ใช่ครับ
กำหนดไว้เลยว่าเลขไหนเลขไหนไว้
ก็มีแค่108ดอกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยหลายๆท่านก็จองเป็นเลขของตัวเองนะครับบางคนก็ชอบเลข18บางคนก็เลขชอบเลข 23บางคนชอบเลข 5995ยังมี
มีจองไปบ้างแล้ว ครับ อ่าครับ เออ
แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าของตุ๊กตาเนี่ย
อยู่
คือ23
อืม
ก็คืออาจารย์องค์ก็จะเสกทุกอย่างแต่มีบางคนที่เป็นเลข18
ครับ
เอาเสกมากกว่าตุ๊กตาอีกอ่ะไม่เข้าใจคืออะไร
อ๋อ
คือทำคนละด้านเน้นคนละด้านบางคนเนี่ยนะครับที่มีอุณหภูมิความร้อนอยู่ในตัวทำให้เย็นลง
ครับ
อ่า
บางคนในเย็นแล้วทำให้ร้อนขึ้นนะ
อ๋อ
อ๋อแถวบ้านเรียกเฉื่อยค่ะ
เออเออเออ
ก็เป็นการปรับเหมือนกับปรับเปลี่ยนดวงของเรา
คือดูว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่จะเช่าไป
ใช่ครับก็คือโดยหลักแล้วถ้าคนที่เข้ามาหาผมแล้วบอกว่าอาจารย์ดวงของผมดวงของหนูเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอยากจะมีการเสริมนะครับจุด
อืม
ค่ะ
ที่ดีแก้จุดที่ด้อยนะครับผมก็จะทำให้เฉพาะเลยแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้สะดวกหรือบูชาแล้วทั่วไปก็จานยันที่ครบเครื่องไปนะครับ
ครับ อื
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้บูชาตะกรุดหนังเสือนี่ต้องถือว่าเป็นของที่เฉพาะเจาะจงเฉพาะตนด้วยระดับหนึ่ง
ม ครับ
แล้วต้องบูชาอะไร
นะครับ
เออยังไงฮะรับไปแล้วนี่จะต้องยังไงครับ
ยังไงอะคะแล้วบูชาไปแล้วจะเกิดอะไรเออ
ครับ วิธีการบูชาตะกรุดหนังเสือนั้นนะครับ
ครับ
อันดับแรกเลยเพื่อความสะดวกสบายเนี่ยนะครับไม่ต้องเหมือนกับว่าต้องมีเส้นไหว้หรือว่าจะต้องอะไรนะไปท่องคาถายืดยาวนะครับ
ครับ
เราพึงพกไว้ใกล้ๆตัวนะครับจะไว้ในกระเป๋าจะเอาไว้จะพกในกระเป๋ากางเกงก็ได้นะครับจะแขวนกระเป๋าถือได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นของที่อยู่ในหมวดของเครื่องรางนะครับเป็นของที่มีพลังแต่การปฏิบัติตัวนี่สิสำคัญถ้าอยากให้มีพลังแรงต้องหมั่นทำทาน
อ๋อที่ต่ำก็ได้เหรอฮะ อ๋อ ครับ อืม
ศีลทั้ง5ข้อนะครับอันนี้ต้องย้ำเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วสุดท้ายถ้าเกิดมีโอกาสได้ฟังธรรมหรือทำสมาธิจิตของเราครับจะมีพลังในการที่จะอธิษฐานแล้วได้สิ่งที่เราต้องการมาครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์เรื่องของบารมีการงานแล้วก็เงินทอง
อืม
อื
นะครับก็ฝากเอาไว้เป็น
อืม
ม
ความรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิริมงคลนะครับและมีพลังในเรื่องที่ดีด้วย
อ่า อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อ
ถ้าใครแบบว่า ขึ้นอยู่ความเชื่อแต่ตุ๊กตา
ครับ
ครับ
เชื่อ
อืม
อันนี้คือตุ๊กตาเนี่ยถ้าไม่เชื่อตุ๊กตาไม่ทำโหนพลิกชีวิตหนึ่ง